ยืนครับยืน
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ไว้ไว้ตัดต่อ
เอาแบบนั่งเลยนะครับนั่งแบบปกติดูสีหน้าครับดูสีหน้ายิ้มไม่ออกแน่นอน อ่ะพร้อม ไปนะ อ่านั่งไปเลยดูหน้าครับดูหน้าตานะครับ อ่า
เท่อะ หนวดเท่อะ
อ่ายืนครับยืนแล้วขึ้นมาเลยครับขับผ่านนะ ดูสีหน้าให้ดีนะครับ นี่นะ โอ้ ผมว่าแขนอาจารย์ อ่าเขาจะยืนขึ้นตรงๆแล้วก็ย่อตัวนะ เพื่อใช้ สปริงนะครับก็คือข้อเข่าครับผมบอกนะอ้าวถูกต้องเชิญครับ อ่ายืนแล้วย่อเล็กน้อยนะเนี่ยเดินคันเร่งเป็นจังหวะนะสปริงชกอัพแบบนี้คือถูกต้องครับ อ่า ต้องต้องไป ทางกว้างไม่ค่อยชอบไปนะทางแคบๆนี่ชำนาญนะตรงนี้ ทรงตัวให้ได้นะทรงตัวให้ได้ สิบวิ มันเยอะไปครู เอาแค่เจ็ดวิให้รอดก่อนนะตรงนี้ อันนี้ลดให้นะครับ อ่าเดี๋ยวดูวิธีการครับวิธีการแบบถูกต้องเลยนะถูกต้องเลยนะ ขึ้นมานะครับ ลำตัวตั้งตรงนะครับนี่นะฮะ อ่า ตัวตรงนะครับมีฝ่าทาง อ่าสังเกตว่าลำตัวจะนิ่งลำตัวจะนิ่ง อ่า นี่นะครับ อ่าเมื่อกี้ผีเข้านะผีเข้านะ ลงโค้งไปแล้ว อ่าพร้อมเชิญครับ เอาถูกต้องครับถูกต้องปาก ปีนะประมาณสิบปีนะ มาครับ ผ่านมาแล้วผ่านไป เออมันจะถึงเนาะถึงแล้วนะครับตรงนี้ ผมชอบแกล้งเขานะ อ่ะนะครับต่อไปจะเป็นการขับรถหลบหลีกสิ่งกีดขวางนะครับ มีหลุมมีบ่อหลบอย่างไรนะครับผม เอวต้องดีนะครับเอวต้องดีนะครับ ถ้าไม่ดีไม่ได้ลูกสองขนาดนี้นะ อ่าเดี๋ยวดูวิธีการนะครับ อ้าวพร้อม เชิญครับ อ่าเป็นการสาธิตความคล่องตัวนะ อ่า ก็วนไป อ่าสวยงาม อ่าโอเคต่อไป
ก็มองย่างตลอดเลย
สวยงามครับผม สามศูนย์สี่ ไป
ประมาณเจ็ดแปดคนนี่แหละครับ
พร้อมไป อ่าเดินกันได้เป็นจังหวะ นี่นะครับอ่าผมมือให้หน่อยครับผมมือให้แก่ประกันหน่อย อ่า คนเดียว รถยางรั่วก็บอกว่าถอดออก แน่นอนมากธุรกิจ อ่าโอเคครับผมเสร็จหรือยังแน่นะครับ เอาตรงนี้เลยนี่ไปเลย ยาวโลด อ่ะคันแรกติดเครื่องยนต์นะฮะติดเครื่องยนต์ อ่ะติดเครื่องก่อนนะครับ ซึ่งไม้กระดาน ยังไม่มาก็จะดับแล้วนะครับตอนนี้ เกียร์หนึ่งครับเกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งก็พอนะ พร้อมมาเลยครับเกียร์หนึ่งอย่างเดียวครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บยกก้นขึ้นนิดหนึ่งครับอ่า โอเค คือ ไม่ต้องเดินนะ อ่า ขวาครับผม ซ้ายขวาซ้ายขวากันต่อไปพร้อมมา ยกก้นขึ้นนะครับระวังไข่แตกนะ อ่า
อย่าลืมยกก้นขึ้นนะ
ยกก้นขึ้นนะครับยกก้นขึ้นเล็กน้อยนะฮะเดี๋ยวร่างกายจะสลับกันนะ อ่าแล้วถ้าคุณไม่ยกนะครับอ่าไหลมาไหลเออ เข้าด้านในด้านเลยครับปุ๊บ อ่าขั้นต่อไปมาครับปรึ๊บปรึ๊บยกก้นขึ้นแล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ รู้สึกก้นจะเบี้ยวนะฮะเกิดอะไรหรือเปล่า อ่า ตัวสวยงามมาครับด่านสุดท้าย หลบหลีกขวาง สามสิบครับสามสิบเริ่มครับเริ่มเลย ปึ๊บ
ดับ
โอ้โหนะฮะ อย่าเพิ่งไปหยุดก่อนนะหยุดก่อนไป อ่าโอเคนะครับ เริ่มไป อ่า สงสัยเบรกจะหมด แหมนะฮะเปิดอ้าวหยุด โอ้โหสวยงามมากค่ะหยุด ปกติจับอย่างนี้ใช่ไหมฮะ เยี่ยม ชนปุ๊บหลุดมาเยี่ยมนะ มีไหม อ่ะพอ นี่ โอ้โห ตีมาตั้งไกลครับ หยุดเอาใจใครครับผม เลยครับเลยอ่ะถอยมานะโอ้เบรกมาตั้งไกล อ้าวหยุดอ่ะกำเบรกไว้นะครับด้านขวา หันมองกันทางขวาผ่านไหลอ่าโอเคอ่าไปครับ อ่าปรบมือให้เพื่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวทั้งหมดนะครับ